สวัสดีครับ ผมนายกิติพลอินตานันท์ครับ
ผมนายสุกิจศรีวิชัยนะครับวันนี้จะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องเทียนไขดูดน้ำครับ อุปกรณ์นะครับผมไฟแช็กครับ ก็จานนะครับผม เทียนไขครับ น้ำสีครับ แล้วก็ขวดแก้วครับผม ทำการทดลองนะครับอันแรกคือเอาเทียนไข มาใส่ไว้ในจานนะครับผม แล้วเติมน้ำสีลงไป ซึ่งเราได้ทำเอาไว้แล้วนะครับ จากนั้นจุดไฟที่เทียนไขครับ แล้วก็นำขวดแก้วครอบไปที่เทียนไขนะครับ แล้วสังเกตการทดลองครับผม
ครับ อย่างที่ ได้เห็นกันนะครับว่า น้ำนะครับถูกดูดเข้าสู่ขวดแก้วนะครับ โดยมีหลักการดังนี้นะครับ เมื่อออกซิเจนข้างในขวดนะครับ ถูกเผาผลาญไปโดยไฟนะครับ ออกซิเจนหรืออากาศข้างนอกนะครับ จะจะเข้ามาแทนที่ ข้างในขวดนะครับ พร้อมกับน้ำด้วยนะครับ ครับสำหรับการทดลองวันนี้พวกเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ